นี่ไงลูกขึ้นใบนี้ก่อนเลยอ่ะ อันนี้ก็คือรถเรานะคะ ข้างหลังรถไฟฟ้าเราเดินทางรถไฟฟ้านะคะ
ย่างไปดีไปดีเลยเขารถเลยบอเธอ
เออแมนห้าวเลิศ
รถ พาฉันขนาดบอก
แมน
จำรถได้ค่ะลูก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีคลอง 6นะคะ เรามาดูพิพิธภัณฑ์บัวกันค่ะ นี่จะมีบัวทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ทุกสายพันธุ์ที่หายากมาอยู่นี่หมดเลย แล้วก็ พอดีว่ามันใกล้บ้านนะคะ เราก็เลยมาด้วยรถไฟฟ้านะคะ วันนี้ประหยัดพลังงาน เราไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะคะ รถคันนี้รถไฟฟ้า 100% จากฮุนไดนวัตกรรมใหม่จากฮุนไดค่ะ Ioniq นะคะ
อ้าว
คือเราจะชาร์จแบตตรงนี้นะคะ
ใช่อ่ะ
เราไม่ใช้น้ำมันเลยรถคันนี้คือใช้ชาร์จแบต 100% เลย คือพอถึงบ้านปุ๊บเราก็จะชาร์จไว้นะคะ แล้วก็พอวันถัดมาเราก็มาใช้รถกันวิ่งได้ 200 กิโลเมตรนะคะ แบตนะคะ ก็คือชาร์จทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะ คือประหยัดพลังงานมาก ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยค่ะทุกคน สวยด้วยนะคะ Hyundai Ioniq นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นการเที่ยวเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สมาชิกแก๊งเราพิกโบทานิกนะคะ แดดแรงมากนะคะ แต่ว่าเราไม่กลัวกันเลยค่ะ เพราะว่าป้าทากันแดดของพิกโบทานิกมาแล้ว ทาครีมบำรุงของพิกโบทานิกมาแล้ว แล้วก็ผมก็ไม่พันกันนะคะ ก็ใช้แชมพูของพิกด้วยค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงพิพิธภัณฑ์บัวแล้วนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ คือเราอยู่ตรงบัวกลางคืนนะคะ ทุกคนดูสิคะ จะไม่บานตอนกลางวันนะคะ บานตอนกลางคืน
เออ มันยังไม่บานไงลูก
ธรรมชาติมากค่ะ ตอนนี้มีนกเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็มามั่วๆนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาเลยมาครั้งแรก
ในตึกนี้จะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าป้าเขาบอกว่า เออปลูกบัวในตึกไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่มีดอกนะคะ
ก็เดินมา
ก็ในตึกก็ไม่มีอะไรอ่ะ คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ๋อนี่เหรอคือข้างหลังที่เขาบอกเนี่ยคือ
อ๋อ นี่ไงบัวข้างหลังงั้นเราจะลงไงลูกโดดลงเลยใช่ไหม
นี่มาทางนี้ลูก
มีทางลงอยู่ใช่ไหม
โอ้นี่ไงมันเป็นบัวเต็มไปหมดอ่ะลูก
โอ้ยเลิศ เออเลิศมากเลยลูกเลิศจริงๆ Amazing มากเลยอ่ะ
มากค่ะทุกคนมันเป็นบึงอะค่ะ แล้วก็มีดอกบัวเต็มไปหมดเลย กระถางแบบนี้กำลังกระทัดรัดนะคะ ปลูกที่บ้านนะ คิดว่าเลิศอะ เราจะมีไหลบัวกลับไปตำไหมคะ
<laughs>
ดอกนี้สวยนะเนี่ยสีม่วงอะ
มันไม่ อันนี้มันดอกพันธุ์อีหยังเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออสวยอยู่
เออมันเป็นแปลกๆอ่ะแบบแปลก Amazing มากเลยอ่ะ
สวยอยู่สวยอยู่มันเหมือนกับแบบผักพายบ่เธอ
เหมือนผักพายเลยเนาะ
เออเลิศ
เนื้อผักพายอ่ะลูก ไม่ใช่ผักพายจริงๆนะ
ที่ข้างหลังผมก็มีครับเนี่ย
อ๋อค่ะ
ครับเมื่อกี้เดินไปดูแล้วแต่ว่ามันลงไม่ได้
เดินทางนี้ครับ
<laughs> ไม่มีบันไดลง
ต้องเดินทางนี้ครับ
อ๋อโอเค
เดินอย่างนี้ตรงไปอย่างนี้เลี้ยวซ้ายครับ
ครับ
เนี่ยออกนี้ก็ได้เนี่ย
อ๋อโอเคขอบคุณครับ กุ๊กกิ๊กมันอยู่ทางนู้นนู่นนู้นนู่นก็มี
เนี่ยเดินตรงนี้เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยกุ๊กกิ๊กมีบัวพันจิ๋วด้วยอ่ะ
ไหนเธอ
นี่ไหม
เออเลิศเลิศ
อันนี้ดอกนี่ดูดอกบัวมันแบบจิ๋วๆอ่ะ มีบัวหลายสายพันธุ์มีทุกสายพันธุ์ในประเทศไทยในต่างประเทศก็มีมาเตีย
จริงๆไอ้กระถางแบบนี้ค่ะ เราเอาไปอุดรูข้างล่างเราก็ปลูกได้นะคะ ถ้าใครแบบมีพื้นที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เขาเป็นกระถางปลูกบัวสำหรับเฉพาะลวก
ถ้าเราไม่มีอ่ะเธอที่บ้านมันก็ใช้กระถางมังกรอย่างนี้ไม่ใช่หรอใช้คล้ายๆกระถางมังกรปะ
ใช้โอ่งเหรอ
เออโอ้มังกรนะลูก
<laughs>
เอาแล้วเราจะเข้าไป
นี่ไงลูกบันไดเนี่ยบันไดไม้นี่ไง
โอ้ตายแล้วลูก
นี่ไงบันไดไม้เนี่ย
โอ้น่าสงสารนะ
นี่ไงเราเดินทางนี้ไงเขาบอกนี่ทางนี้
ไหนเอาทางนี้
นู่นอยู่ทางนู้นน่ะอ๋ออยู่ข้างหลังคุณลวก
อ๋อ
โอ้อยากเล่นน้ำจังเลยอ่ะเขาเล่นได้ไหม
ร้อนมากอุ้ยดอกนี้สวยอยู่นะสีเหลืองๆอ่ะ
เออเลิศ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 นี่อันเนี้ย
จริงๆดอกบัวที่แบบว่าที่เราเจอค่ะ มันจะมีสีม่วงสีแดงใช่ไหมคะ ที่มันเห็นบ่อยๆทีนี้ดอกสีเหลืองมันก็จะดูแปลกๆกันเนาะ
อืม
ก็สวยอีกแบบ
อันนี้คืออะไรเหมือน โลงศพเลยลวก
ว้ายตายแล้วลูก
<laughs> น่าจะเป็นหลังคารถอะไรสักอย่างนะ
คืออากาศมันก็ดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดมาเย็นๆกว่านี้มันก็จะเย็น
ก็ไม่ให้เข้านะเข้ารู้สึกว่า6
กว่านี้
โมงเย็นไหม
ใช่แต่จริงๆถ้าพูดถึงแบบรีบหรี่รีบหรี่แบบนั้นอ่ะเออมันก็จะ เลิศ
ที่เที่ยวนี้ไม่มีใครรู้จักนะคะไม่ค่อยมีใครมา
ไม่นี่ก็คือมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
นี่ไงลูกอุ้ยตายแล้ว Amazing มากเลยอ่ะ อุ้ยนี่ไงเขามีบัว มีให้เรือให้พายด้วยไหม
โอ้ไม่พายนะคะ
<laughs> โห เล่นน้ำไหมกุ๊กกิ๊ก
โอ้ยเป็นตาย้านลูก ทุกคนคะ เรามาเจอสายพันธุ์ที่แปลกมาก ใบเล็กมากเลยดูเป็นสีเหลืองด้วย สวยมากเลยอ่ะ น่ารักกระทัดรัดน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ชอบมากอันเนี้ย ไม่เคยเห็น
มีแต่ใบได้ลวก
ดอกมันมีอยู่เนี่ย
<laughs> แต่ใบมันเยอะมากเลยอ่ะเน้นใบค่ะเน้นใบใบน่ารักกระจุมกระจิม
แต่ใบเยอะมาก อือฮะ คือดูใบมันดิค่ะ เล็กมากเลย
สายบัวเป็นดาวประจำแล้วนี่เนาะ
อันนี้สีชมพูมันเห็นบ่อยแล้วอ่ะ มันก็สวยอยู่
อุ้ยแต่ดอกสวยอยู่อย่างนั้นลูกเลิศดอกเลิศอยู่นะ
สวยค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่มีดอกนะคะ นี่ไงมีอีใบเยอะๆนี่ก็มีอีกแล้วอีกอันนึงเนี่ยอันนี้ก็สวย
ส่วนมากมันเป็นใบเยอะมากเลย ดอกน้อยนึง
เออมันเป็นพันหลายพันไงอันนี้ก็เนี่ยนี่อันนี้ก็เลิศอยู่นะมีใบสวยเลยอะ แล้วก็ใบผักตบชวา
ยงรายยาวมากเลย ดูสิคะมีหลายสายพันธุ์มาก เราก็จะตะลึงในส่วนของตัวบัวที่มันแบบใบมันเล็กๆอะค่ะ
เดิน
ส่วนมากมันจะเป็นใบเล็กๆกันหมดเลยอะไม่เคยเห็นเลย มาค่ะเรามาดูกัน อันนี้ก็น่ารักนะ มันเป็นม่วงอ่อนอะอ่อนมากดูดิ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นเหมือนดอกเล็กๆซะมากกว่านะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย สวยมากเลย
อันนี้พันธุ์อะไรเนี่ย อันนี้ก็เลิศอยู่นะใบสีม่วงเนี่ย
อันนี้ก็สวยเป็นสีม่วง
ใบสีม่วง ดอกสีม่วง
ส่วนมากมันจะเป็นเหมือนเนี่ยค่ะ ใบมันเล็กมาก แล้วก็ดอกเล็กๆ กระทัดรัดนี่อันนี้แปลก อันนี้แปลก
อันนี้มีใบมาด้วย
ดูดิดูดิดูดิ มีใบหุ้มอยู่ตรงดอกอะค่ะ คือแบบว่าใบมันจะมาหุ้มกับดอกอะค่ะ
อืม
สวยมากเลย
แปลกดีนะ
เออแปลก
เราต้องไปดูตลาด ถ้าจะซื้อต้นไม้เราต้องไปดูตลาดคลอง15นะคะ
ใช่ค่ะคลอง15ถ้าใครไม่เคยมาเนี่ย จะไม่รู้เลยนะคะ ว่าคลอง15เนี่ย Amazing มาก มีความ Amazing ที่ต้นไม้ดอกไม้ผัก ทุกอย่างเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะทุกคน
ผัก10 บาทใช่ไหม
ใช่10 บาทหมดเลยค่ะ คือ
ซื้อมาปลูกหรือยังลูก
ถูกแล้วค่ะ ดินนะคะ ดินเนี่ย11ถุงร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
เลิศ
คือถูกมากแล้วคือไปแล้วจะ Amazing ทุกคนจะชอบมาก ขาวค่ะทุกคน
เออดอกนี้ Amazing มากเลยอะดอกนี้อันนี้อุ้ย
สวยมากดูสิคะ ดอกใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยอะ
เออแกมันสวยนะ เออ อันนี้เลิศ อันนี้เลิศ
เลิศ
แดดแห้งจักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็คือ <laughs> บ่หน่อยหนึ่งว่าตีแดดแห้งบ่ย่างคักว่าตีอันนี้ก็คือบ่อ แบบว่าเป็นสระน้ำมาแหมตอนนี้ก็มี แบบลายแห้งนะอันนี้คือจังใบบัวบกบ่พี่น้อง มันคืออยู่ใด <laughs> มันเป็นใบบัวบกอัน
คนตอนนี้เรามาอยู่บ่อใหญ่ของบัวนะคะ ตอนนี้คือน่าจะอนุบาลเสร็จแล้วค่ะ ก็มาตรงนี้แหละค่ะ มาลงบ่อใหญ่ แต่ว่าไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่นะคะ มีแต่ใบ เน้นใบค่ะ อ่างใหญ่มาก อันนี้เหมือนเทียนเลยเธอ
ไหน
อันนี้เหมือนเทียนหอมที่เวลาเขาขายเลยค่ะ ดู
เชียงหอมคืออะไรยังไง
เทียนหอมที่มันเป็นรูปบัวน่ะ
ว่า
เออ
โอ้ยนี่ไงมีบ่ออันนี้ด้วยลูกนี่เขาก็มาลอยกระทงไหมเนี่ย
ลอยกระทง
อืม อาจจะรอนิดนึงนะทริปนี้นะ
อันนี้เป็นบ่อเหมือนบ่อเขาทำเองอะค่ะ เป็นผ้ายางมาคลุมอะค่ะ แต่ว่าดอกสวยนะ ดูสิมีไหลบัวเต็มเลย
อันนั้นเราดูบัววิกตอเรีย
วิกตอเรียเป็น
อุ้ยเธอว่าฉันขึ้นได้อยู่นะนี่เดินลงไปเนี่ยเธอลองเดินลงไปสิเนี่ย นี่ไงลูกขึ้นใบนี้ก่อนเลยอ่ะ อันนี้ก็คือรถเรานะคะ ข้างหลังรถไฟฟ้าเราเดินทางรถไฟฟ้านะคะ
ยางไปดีไปดีเลยเขารถเลยวะเธอ
เออแมนห้าวเลิศ
รถ แต่ป้าก็ไม่กล้านะ
อ่ะกุ๊กกิ๊ก ฉันอยากลงนะ
มันโมได้เธอเป็นหู้มันเป็นหู้
ไม่มันได้อ่ะ เห็นไหมมัน
เนี่ยเห็นไหมรูมันเข้าเนี่ยน้ำมันเข้าเลยเห็นไหม
จริงเหรอ
เออเนี่ย
ข้าเจ้าขึ้นยางแต่ยูรัวฉันลองก่อนมา
มันไม่ใช่แล้วอันเนี้ย ทำไมไปทางนู้นล่ะ
นี่ไงกำลังจะลงนี่ไงลูก
ลูก มันเป็นหู้
มันบ่ได้อีหลีอ่ะจริงๆ
เออมันเป็นรูมันเหมือนบัวมันรั่วนะคะทุกคนมันเป็นรูเป็นรูแต่คือจริงๆอ่ะบางที่มันเข้าไปนั่งได้
ไปทางนู้นดูซิไหน มันไม่ได้อ่ะถ้าต้องขึ้นให้ได้อ่ะสักอันหนึ่ง มันมีแมงอะไรมากัดเนี่ย เราจะลองใบนี้นะคะใบนี้ดูอุดมสมบูรณ์กว่าใบเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ได้ไหมนี่เธอว่าเนี่ย
ไปดูซิมีรูไหม
ไหนฉันลองเหยียบดูซิ ไม่ได้มันน้ำมันเข้าอ่ะ
มันบอกแล้วมันเป็นรู
เนี่ยน้ำมันเข้าค่ะพี่น้องมันไม่ได้อ่ะ ทำไมฉันยืนเหยียบไม่ได้อุ้ยดอกมันใหญ่มากอ่ะ เนี่ยดอกมันน่ากลัวมากเลยมีหนามด้วยอ่ะ
อ๋อดอกไม่เห็นน่าสวยเลย
มาแบบไร้มลพิษนะคะ
อุ้ยเปิด
ฉันเปิดให้อ่ะ
ต้องเปิดให้พิธีกรด้วยค่ะเพราะว่า
<laughs>
พิธีกรเป็น VIP นะคะ
เชิญค่ะ
<laughs> ปิดประตูด้วยค่ะ